ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงดูแลตรวจตรา จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงดูแลตรวจตรา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เกิดการสร้าง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ต่อเลี้ยงดูแลตรวจตรา ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่มาจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลส ของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เป็นกระแส ธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น ธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรม กิเลส ทำกิเลส เดินทาง รุกพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เชื่อมโยง ให้ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงถึงกัน ทั้งหมด ทำกิเลส ใช้เส้นทางเชื่อมโยง ถึงกันทั้งหมด ของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทาง ที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใช้พื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสเชื่อมโยง ถึงกัน ด้วยเส้นทางเดิม ที่เป็นเส้นทางการไหลเวียนของบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เชื่อมโยงให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงถึงกัน ไปตามทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสที่เข้าแทนพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับควบคุมให้ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้กับธรรมกิเลส กระแสธรรมกิเลส ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้ เดินทางไหลเวียน เข้าสู่นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสที่เข้าแทนพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีชีวิตเป็นยังอยู่ไปตามธรรมกิเลส ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าข้อ การยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้าข้อ การยึดธรรมยึดธาตุไปจาก นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสเข้าแทนพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับควบคุม สั่งการ ให้คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ ไปตามการบังคับ ควบคุมของธรรมกิเลส มีชีวิตเป็นยังอยู่ไปตาม ธรรมกิเลส มีชีวิต เป็นยังอยู่โลภโกรธหลง ชีวิต เป็นยังอยู่ที่หลอกลวง ปิดบังซ่อนเร้น เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน หลับไหล อึดอัดคับแคบ ทุกข์ ระทมสมสาร หวาดกลัวหวาดระแวง ไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกาย ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสให้รู้เห็น ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บิดเบือนปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้รู้เห็น ว่ากิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสให้รู้เห็น เป็นการเสื่อมสลาย เป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ รู้เห็น เป็นการเสื่อมสภาพคุณภาพ จำนวนปริมาณ ของ คนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้รู้เห็นว่าคนสัตว์สิ่งของ เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ให้รู้เห็น เป็นการทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ คนสัตว์สิ่งของรับเอาซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้กิเลส ที่มีอยู่หนาแน่น ในซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปอยู่ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อการยึดพื้นที่ เข้าแทนที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุไปจาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่รับรู้ เป็นการเสื่อมสลาย ที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เกิดเป็นภัย จากธรรมกิเลส เป็นภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ กิเลสทำให้เกิดเป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เสื่อมคุณภาพ ทำให้ ลดจำนวนปริมาณ ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นพืช เป็นแร่ธาตุ กิเลสบังคับหลอกลวงว่า ซากคนสัตว์สิ่งของ มีคุณภาพ มีค่ามีราคา มีจำนวนมีปริมาณ ที่สร้างขึ้นได้ ให้เพียงพอ ให้มีคุณภาพ เพื่อนำมาเป็น อาหาร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นความหมายของการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้เกิด เป็นการ เพิ่มจำนวนปริมาณ คุณภาพของซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่า เป็นอาหารเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งมาจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากธรรมกิเลส ยึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เกิด โครงสร้างก ท ม ข อ ที่เป็นโครงสร้าง ของการ ยึดพื้นที่ จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกิเลส ปิดบัง บิดเบือนหลอกลวงไม่ให้รู้ ว่ากิเลส ทำให้เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหา ทำให้เกิดภัยพิบัติ เกิดสงคราม เกิดการทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับปิดบังไม่ให้รู้ว่ากิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดจากกิเลสเข้ายึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสบังคับปิดบัง ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของพึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ให้ศรัทธาเลื่อมใสกิเลส พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ บังคับควบคุม ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้าข้อ การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำซากคนสัตว์สิ่งของมากิน นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการยึดธรรมยึดธาตุที่กิเลส ปิดบัง ไม่ให้รู้เห็นว่ากิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รู้เห็นว่าเป็นการขาดแคลน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดเป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ทำให้คนสัตว์สิ่งของถูกบังคับหลอกลวง ให้ แก้ปัญหาการขาดแคลน อาหารทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่า เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ การแก้ปัญหา การขาดแคลน ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสนำเสนอให้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้เรียน เดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อเพิ่มจำนวนซากคนสัตว์สิ่งของ ให้เพียงพอ เพื่อนำมา เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ให้คนสัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า อาหาร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้กิเลสหลอกลวง ให้นำ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสหลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของเป็น อาหาร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลส ทำให้ การนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ เป็นภัยพิบัติ เป็นสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่กิเลสบังคับปิดบังไม่ให้รู้ ว่ากิเลสยึดธรรมยึดธาตุอยู่ตลอด กิเลสบังคับบิดเบือนให้รับรู้ ไปตามที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ไม่ให้รู้ว่าเป็นการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงว่าเป็นการขาดแคลนซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดมากขึ้น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรมจากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม ปรับปรุงพัฒนาประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นการขยายพื้นที่ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาพื้นที่ของธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน สร้างเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณใหญ่อาจารย์มหารัตนปิศกาจารย์โขนกยูง ให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับท่านอย่างสมบูรณ์ตลอด